มาทานก๋วยเตี๋ยวยามบ่ายนะคะ กับสาวน้อยสกาย
ปิดร้านนอน
ปิดร้านนอน อันนี้ก็ก๋วยจั๊บยวน
กินจนหมด
อร่อยยั่วๆค่ะ
เครื่องปรุงหมดแล้ว กระเทียม เส้นก็เหลือแค่นี้เอง ชิมแล้ว
ก็ดีแหละได้พักผ่อนดูหลานยามบ่าย
ได้แว่น
วันนี้วันอาทิตย์ พาหลานไปเดินเล่น
ปิดกิจการ
ปิดกิจการชั่วคราว พรุ่งนี้เขาว่ากัน
เมื่อเช้ามานั่งเมาส์อยู่ตรงเนี้ยมัวแต่นั่งคุยลูก
ลูกออกมา
อะไร
มาอยู่ตรงเนี้ยเมื่อเช้า
มาอยู่นี่ แล้วแมวอยู่บ้าน
อืม
แล้วมันเดินออกมา
ใช่
อร่อยมากเลย ก๋วยจั๊บยวน ไม่ได้กินนานแล้ว หาคนทำก๋วยจั๊บยวนแทบจะไม่เจอ
หนูชอบกินก๋วยจั๊บยวนแต่หนูเลยขาย
เราก็ชอบแต่มันหาซื้อไม่ได้ ไม่มีคนทำขาย
แต่ยังไม่ครบสูตรยังไม่มี ไก่ตุ๋นน่องตุ๋นใส่อร่อยเลย
อ๋อเหรอ
ต้องใส่น่องตุ๋นด้วยถึงจะอร่อย
ไปกินที่หัวหินก็แบบนี้นะ
หมูสับด้วย ใช่ไหมหมูเห็นอย่างนี้ใช่ไหม
หัวหินเขาก็อย่างเงี้ย คือเคยกินที่หัวหินแล้วมันอร่อย
จ้ะ
แต่ก็คือมีเลือดไก่ มี กระดูกหมู
เล้ง
ใช้กระดูกหมูอ่อนน่ะ
จ้ะ
ตุ๋น แล้วมันได้ความมันของกระดูกหมูด้วย
จ้ะ
มันจะอร่อย แต่ถ้าเราไม่นี่เราก็ใช้หมูสับเอาก็ได้
ใช่
เคยไปเที่ยวหัวหินเลยได้กินเลยรู้จักคำว่าอ๋อ อร่อย คนเล่นกล้อง ก๋วยจั๊บไหมไก่
นู่นกระเป๋าอยู่นู่น
No.
โน เย็นนี้ไปอยู่บ่อดินบ่วันเนี้ย ไปป่าอ้อยกัน
ไม่รู้ หนูก็อยู่แต่บ้าน
นี่ยายกบหนูเป็นซาตาน หนูจะไปไหนก็ได้ ที่ตำรวจไม่จับ
สงสัยไปอยู่บ่อดิน
อ๋อ
แต่ถ้าหนูทำร้ายตำรวจตำรวจจะยิงหนูแล้วหนูก็ตายเลย
แหละไม่งั้นเขาไม่เอาไอ้กลับมาคืนหรอกไม่งั้นยายไหนไม่เป็นคนเอามาคืนหรอก
ตอนเวลาหนูลงหนูก็ต้องกดตรงนั้น กดสองรอบ
ปกติถ้าไปอยู่บ้านปุ๊บ แม่จะเป็นคนเอามาให้ไง
แต่ตอนกระโดด ฉันคือซาตานที่ทุกคนไม่ชอบ
มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะบ๊ายบาย
ที่ใช้ผู้ชายมาฆ่าผู้หญิง
วัยรุ่นวัยรุ่น
อันนี้แหละ ซาตานตัวนี้ก็จะ
ก๋วยจั๊บ
มาควบคุม
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บนะคะ อร่อยมากค่ะ
มาตาบี
ไอคนทำไอเนี่ยเขาก็เก่งเนาะเขาเอาเพลงมาร้องให้เด็กฟัง
แล้วเด็กก็ชอบ
อืม
นั่น
อร่อยไหม
ใช่
เอาเช่น
จะไปอยู่ บริเวณ
ทำให้เด็กติด
แล้วมันก็จะได้ยอดวิวไง
อืมคือจะดูบ่อยๆมัน คือเขาเก่งอ่ะ
รู้แต่ว่า Baby Shark อ่ะ
อืม
เขาทำออกมาใช่ไหมทุบสถิติ ของโลกอ่ะก็คือแบบว่าเป็นยอดวิวที่สูงที่สุดอ่ะ ยอดวิวสูงทุกปีจะไม่สูงได้ไงเด็กที่ฟัง Baby Shark มันคลอดออกมาทุกปีเนาะ กี่สิบล้านคนล่ะ
เบบี้ชักตุ๊ดตุ๊ดตะรุตะรุน
แล้ววันหนึ่งอ่ะแล้ววันหนึ่งมันฟังกี่รอบไอ้กั๊บเมื่อก่อนก็ฟังวันละ20รอบอ่ะคิดดู
รายได้ถล่มทลาย
สกายสกายเมื่อก่อนก็ ฟังเยอะเหมือนกัน
อืม
จะชอบ
เด็กมันจะชอบไงเพลงมัน
ไปแล้ว
ได้ feel
เนี่ยตอนนี้นั่งแล้ว ยังนั่งชะเวงอยู่ไหม อีบอลแก จับได้ไปเพิ่มลำพังมาไงบ้านจะมาใหม่ในจีเราบ้านจีเรา พูดเปิดแฟนงานมาแย่กับ ไม่หรอก
เขาคือนางแบบคือนางแบบเขาคือนางแบบ
ก็ได้เคลียร์รถเคลียร์ไปเที่ยวโมเคลียร์คนโมไปเถอะ ตื่นจากเคลียร์รถไปที่โรงพยาบาล
หนีไป
เอาไปด้วยไหมยายแค่100 เดียว100 เดียว140เออเอา 300ก็เขียน เอออันนี้140 น้อย
ว่า
ไข่เจียวขนม ค่ารถ นี่อะไรกี่วันนอน ไอ้ลุงกินน้ำข้าวลุงกินแล้ว
อ่ะอ่ะกลับอ่ะนี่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 อ่ะ
แล้วให้อย่างไอ้มันให้ถ่ายบัตร ให้ถ่ายบัตรไอ้อาณาคุกแม่โคตรที่โรงพยาบาลนั่นใช่ไหม
กินไข่ไหมจับจับ
ที่ดาวหลวง ถ้าอำเภอเปิดก็ถ่ายถ้าอำเภอไม่เปิดก็ไปโรงพยาบาลหมดทุกคน
ไม่เอาไม่เอาไม่ทำไม่เล่นไม่เล่น
เออเสร็จแล้วก็โทรมา
น้องกลับไม่เล่นนะ
อืม
ลุงไอ้กินอะไรอันด้วยให้
อืมแม่บอกไม่เล่นมันเล่น ไม่ได้
เอาอะไร
มันจะเล่นตะเกียบ
ได้
ครับ ไม่ลูก
แม่ตี
แม่ตีบ่ นั่งกับยายนี่
นั่ง
จะไม่ได้
นั่ง
เด็กตัดไม้นู้น
นั่งยังไงเก้าอี้อยู่ทางโน้น
นั่งลงดีๆนั่งเล่นฉับดีๆไม่ แม่เก็บฉับนะ
แม่ตามเดียวกูตามหัวไปชี้ปิ้งเหมือนกัน พอจะพังเหรอทักเจ้าหน่อไอ้ ยายเที่ยวบ่
ยายลุกไปนั่งทางโน้นเอาเก้าอี้มา
กายลุกมา
<laughs> ดูทำหน้า
ไม่อยากนั่งตรงนี้อ่ะ
กายมา
<laughs>
มันโดนแม่ดุไงแล้วมันก็เลยหนี
หนูกินอีกไหม กินอีกไหม
จ้ะ
อืมอืมอืม
นี่น้ำไข่
อืมอืม
น้ำกัน
อืม ไหนไหนตะเกียบหนูไหนตะเกียบหนูไหนตะเกียบหนูเดี๋ยวยายเกียบให้กัน นั่ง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 อืมอืม อ่าโอเค
อืม
ไหนหนูเอาอันไหน อันนี้ไหม อู้ใหญ่ไป จับเป็นไหมนี่ อันเล็กดีกว่า อืมอันเล็กๆอ่ะ
รองเท้าใหญ่แท้
โอ้หนูเอาอะไร
อันนี้
เอาเส้นนะ
ใช่
เอาเส้นอ่ะอ่ะ
น้อง
อืมตั้งเลยกินเลยอ่ะกินเลยอ่ะ เออ ช้อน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  ช้อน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  อ่ะ กินเองกินเองกินเอง ครกไหมครกไหม ครกไหม อืม เอาเลยเอาเลย น้ำเคี้ยว อืม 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 อำเลยอำเลย
แม่ ในโหมดนี้มันจะมีทานอสเต้นทางนู้น อยู่หลังโรงเรียน
อืมเก่งมาก เออ เออ ตู้ ตู้ ตู้
วัดหนึ่ง วัดสอง วัดสาม เลยแม่ ไปวัดหนึ่ง ลงมาวัดสอง วัดน้อยหน้าพระโขนง อยู่พระโขนงเนาะ ยายอย่าลืมเก็บผักชีให้หนูนะ หนูจะได้ไม่ต้องเขียนในบิล
ให้ไปเอิ้นหมอซ้อนไหน เจ้ามาไปเอิ้นมานี่ ตอนตรงนั้นไปเจนจ้า
ตอนตรงมาผมก็ต้องตอนที่ตอนเรื่อง